อ้าว สวัสดีจ้าทุกคน มื้อใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เมื่อวานนี่ อันน้องเมฆไห้นำเอฟซี เอฟซีเมือเมื่อวานไห้แท้ไห้ว่าเป็นชั่วโมงพุ้นนะ ตอนนี้อาบน้ำให้เพิ่นแล้วพี่น้อง อาบน้ำทาแป้งเรียบร้อยแล้ว แบบนอนซึงแล้วนี่เฮิงเติบเลยได้พี่น้องเอ้ย หนาวบ่หรือใดๆ เอามาห่มเองได้ผ้านี่ก็ดึงมาตุ้มเองมาห่มเอง เพิ่นหนาวบ่หรือใดๆ บ่ดื้อบ่หยังเลย อาบน้ำแล้วเลยนอนขดอยู่ ไปกินข้าวกันไปพี่น้องไป เพิ่นก็บ่ทันละกินดอกข้าว แต่ว่าคือนอนบ่ติงเลย แม่เฮ็ดหยังปกติสิมาสลวน อันนี้นอนเฉยอยู่ค่ะ มากินข้าวกันพี่น้อง ทอดไข่ ส้มตำ ข้าวปุ้น แกงหน่อไม้ มาเด้อจ้าทุกคน น้องลูกเพิ่นก็เลิกโรงเรียนมาช่วงเที่ยงแหละ มาทอดไข่ให้แม่ เออ ทอดไข่ให้กิน สวัสดีจ้า ข้อยก็บ่สบายเลยพี่น้อง เลยได้นอนดักแต่เช้า โอ้ ทางก็ลุกมากินข้าว มากินข้าวนำกัน ลุงมากินข้าวนำแม่ลูก เพิ่นกินมาแต่โรงเรียนแล้วเพิ่นว่า มีแต่เพิ่นทอดไข่ให้ ทอดไข่ให้แม่แน่ แม่จะกินตำบักหุ่งกับทอดไข่ สาวเฮ็ดให้กินพี่น้อง แม่เอ้ย มากินข้าวลูก มาแม่ กินข้าวนำแม่มา แม่ตักข้าวให้มา มาแม่ นอนโคตรอยู่ จะเป็นอีหยัง บ่ดื้อบ่หยังเลย อาบน้ำให้เพิ่นก่อน แล้วก็อาบน้ำหลัง แล้วก็มากินข้าว เอฟซีเมือแล้วก็เหงาๆ สะวอสะวอย คิดฮอดได้เนาะพี่น้องเนาะ มาเที่ยวอีกเด้อ ฮะ เออ แล้วแม่จะเอายาให้กิน จะว่าอยากให้เรากินข้าวก่อนเนี่ย บ่สบาย บ่จักเหงาๆ นี่พี่น้องเอ้ย FC ทุกคนกันมาน่ารักทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ใครอยากมาเล่นมาเที่ยว บ้านอ้นก็มาเด้อแต่บ่มี พาหนะพาไปเที่ยวต้องเอารถมาเอง เอารถมาเองมันจะสะดวก บ่อิ่มบ่จักลูกเทให้อีกลูก
โอ๊ยเบิดเลย
เออถุงใหม่ปะถุงใหม่เลย บ่อิ่มเทให้ใหม่เลย เอาน้ำใส่ถ้วยไว้ให้เด้อลูกเด้อ
ได้แล้ว
มากินข้าวนำแม่ลูก เมฆ มาแม่เอาตังค์มาให้น้อง มาแม่ลูก ยายาปล่อยเพิ่น ยายาเพิ่นบ่มาแล้วก็ยาลูก สงสัยน้องบ่สบายแล้วแม่เอายาให้กิน
มันจับกินแต่ว่าคืนทำ
นอนดักอยู่ อีหลาคนน้ำให้แม่เนี่ยลูก
โย
คอยว่าลูกคอยสิกินน้ำเด้อ ทั้งลูกชายลูกสาวบ่กินน้ำข่อย
น้ำเย็นบ่ได้ได้ไหม
ทิชชู่ให้แม่นะได้มาแล้ว มาแล้วคนหลอกมาแล้ว
อยากกินน้ำ
เอาตังค์มาให้น้อง น้องจะบอกไงเอาตังค์ตอนนั้นก็บอก
บ่ง่ายดอก
อ้ำเด้อ แม่กินข้าว โอ้ลูก กินไหม เจ้าอิ่มแล้วลูก ลุงเอ้ย เป็นนอนตุ้มผ้าอีกบ่เนี่ย เอาแบบ มากินข้าวกันเด้อเด้อ แม่เอายาให้กิน กำลังอุ่นๆ เอาหน่อยนะลูกเนาะ กินข้าวบ่ หืม ไข้แล้วพี่น้องเอ้ย บ่สบายแล้ว หัวอุ่นๆ ล่ะ หลานซุมเจ้าบ่สบายเด้อ อีหล่ากดน้ำมาใหม่ลูก แม่บ่ทันกิน กดใส่จอกแก้วเด้อลูกเด้อ จอกย่างมันกดให้เด็กน้อยกิน จอกแก้วกดให้ผู้ใหญ่กินเด้อลูกเด้อ หือ น้ำเย็นหั่นแหละลูก บ่เต็มจอกซ้ำเบิดแหละ เบิ่งกล้องให้แม่นำ
11
ไปเลย FC ทุกคน ขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ้า ลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย